ครีมหน้าวิ้งเวชสำอางเพื่อผิวหน้าของแพทย์ผิวหนังโดยเฉพาะ ใช้ดีจริงๆ แม่เพชรคอนเฟิร์ม อยากรู้ว่าดีจริงต้องลองใช้ค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ เพชรศิรา ชาแนลนะคะ ทางช่องของเราก็จะอัปเดตผลหวยฮานอยทั้งสามนอยนะคะ ฮานอยพิเศษ ฮานอยธรรมดา แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี ทุกวันนะคะ และก็อัปเดตผลหวยลาวทุกงวดด้วยนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ